เนี่ยผมมาซ้ำนะครับ ตามคำเรียกร้องของ เอฟ ซี นะครับเนาะ ว่าอยากให้มาซ้ำหมายลับ ผมต้อง รีบ เพราะว่า อะไร เพราะว่าตอนนี้ ปลากินจัดมาก นี่ น้ำขึ้นเยอะเลย ดูผลงาน นี่ <laughs> สามโลได้แล้ว เอาเอาเอาเร็วเนี่ยเนี่ยมันถิ่มช่วงซื้อครับนุวันแหลง ผมไม่ได้ใส่เยอะนะครับ เนี่ย แค่ติดตะขอแค่นี้เอง เนี่ยไม่ได้แบบพันจนแบบ เป็นก้อนเลยนะครับ ไม่ใช่นะนั่น นี่นะแทบจะไม่ได้ตัดต่อเลยนะครับไอ้นี่เหยื่อเก่านะครับ ที่ผมวัดขึ้นมาเมื่อกี้นี้ ไม่ได้เติมใหม่นะครับ นี่ ลองดูว่ามันจะกินไหมนะครับ นี่ก็เอาไปแค่แตะแตะแตะนะครับ ไม่ได้ปั่นเพิ่มนะ ไม่ได้ใส่เพิ่มด้วย เอาไปแตะแตะแตะเฉยๆสำหรับมือใหม่นะครับ สงสัยว่า จังหวะวัดปลาน่ะ วัดยังไง ดูอาการยังไง ถึงจะวัดปลาได้ นะครับ โดน โดน เอาเลือดหดหอดขั้นเบ็ดเจ้าของก่อนเนี่ย โอเคครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรอกลั่นคันโก่งนะครับเนาะ เร่งรีบครับพี่น้องครับเพราะว่าตอนนี้ผมเจอหมายเด็ดนะครับ ไม่ใช่เพิ่งเจอนะ คือเจอมาครั้งหนึ่งแล้ว และทีนี้ผมมาซ้ำนะครับ ตามคำเรียกร้องของ เอฟ ซี นะครับเนาะ ว่าอยากให้มาซ้ำหมายลับนะตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านปากกอดำนะครับ เอ่อ ตำบลอะไรไม่รู้ผมไม่รู้ผมมาแบบเหมือนคราวที่แล้วล่ะเดาๆนะครับเนาะแล้วก็ฝนตกด้วยแล้วก็ผมมีเวลาน้อยด้วย นะครับ ก่อนที่จะเข้างานนะครับ มีเวลาแค่ประมาณชั่วโมงกว่าๆชั่วโมงหน่อยๆชั่วโมงประมาณ สิบยี่สิบ นาทีนะประมาณนี้บวกลบ นะครับ ผมต้อง รีบ เพราะว่า อะไร เพราะว่าตอนนี้ ปลากินจัดมาก กินเหมือนไตอดไตอยากมาจากไหนไม่รู้ ผมสอยมาแล้วครับ เดี๋ยวจะให้ไปเบิ้งนะครับ ว่าผมสอยมาได้หลายปันไหนแล้ว นะครับเนาะผมก็เลยตัดสินใจว่าขั้นปลากินปะเนี่ยจะบ่ทายถ้าให้พี่น้องได้รับชมกับก็ไล่อยู่เสียดายโอกาสนะครับเนาะ เพราะว่า จะหาหมายแต่ละหมายที่ปลามันกินดีๆอ่ะยากนะครับ โอ้ยระวังลื่น มันลื่นครับฝนตกด้วยเนาะนี่เอาร่มมาด้วย เพราะว่าเดี๋ยวกล้องเปียก ครับเนาะ อ่ะ หมายหมานหมายเด็ดหมายลับ มาซ้ำกันอีกที นะครับเนาะอยู่ข้างหน้านี้ละ นะปล่อยอะไรเรียบร้อย นะจะไม่พูดมากนะครับ เรื่องอุปกรณ์อะไรนะครับ ก็เหมือนกับทุกคลิปนั่นแหละ คันสั้นๆนะครับเวทอ่อนๆนะลอกก็คันเล็ก ลอกก็โอ้ยเหนื่อยลอกก็ตัวเล็กๆนะสายก็ยี่สิบปอนด์สายหน้าสิบห้าปอนด์ฮะ ฮะว่าจะบอกอย่างไรวะท่าน <laughs> บอกจนเหนื่อยครับ ตัวอ่อยอ่ะเหยื่ออ่อยก็เป็นแค่โครงไก่กับเลือดหมูธรรมดา นะ แมงเข้าปาก อ่ะเริ่มค่ำแล้วไปเดี๋ยวไม่มีเวลาถ่ายทำครับน้องครับเดี๋ยวไปดูหมายกันมา มา อาจจะสั่นสะเทือนหน่อยนะครับ เพราะว่าทางมันลำบากมาก นี่ดูหมาย นี่ น้ำขึ้นเยอะเลย มา เนี่ยครับ น้ำขึ้นเยอะเลยนะ โอ้โหดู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 ผลงาน นี่ <laughs> สามโลได้แล้วเนี่ย ประมาณสามโลได้แล้วนะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่มีหมด นะสอยแบบรัวๆเลยนะครับเหยื่อตัวเนี้ยถูกใจปลาแน่นอน นะถูกใจคนตกด้วยนะครับเนาะเอาโอเคไม่เสียเวลาลุยยาวๆมีเวลาแค่ชั่วโมงชั่วโมงหน่อยๆนะครับเนาะไปลุย ดู ดูนะ จะจัดแค่ไหน เมื่อกี้ลงกิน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 เลยครับแค่ทิมช่วงไปนะครับที่ผมเดินไปเอากล้องเนี่ยครับ เดินไปเอาอุปกรณ์เนี่ย มันก็เลยขาดช่วงนะครับ เมื่อกี้หย่อนตะกั่วตกถึงพื้นลากตะกั่วตกถึงพื้นลาก เรียกได้ว่าบ่ต้องล่อยังจังเสียครับ ตอนนี้ค่อนข้างที่จะ ล่ออยู่นะครับเนาะ วันช่วงที่ย่างเข้าไป เอาอุปกรณ์มือแหมาแล้วบ่ เมื่อกี้ผมเห็นย่างขึ้นไปข้างเทิงหมดครับ โอ้ผมว่าแม่นแล้วครับเนี่ย เห็นมือแหอยู่นะครับเมื่อกี้เอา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 เร็วนี่ไงเนี่ยมันถิ่มช่วงซื้อครับเป็นวันแหลง คงจะบ่ลงมั่งแห เอามาแล้วครับรัวๆคือเก่าครับ ดูนะครับ เหยื่อที่ผมใส่ตะขอนะครับผมไม่ได้ใส่เยอะนะครับเนี่ย แค่ติดตะขอแค่นี้เอง นะครับดูนะว่าจะกินไม่กินนะครับ ไม่มีการตัดต่อนะครับ นะลงเลยนี่ นะลงเลยแค่ติดตะขอนะ ไม่ได้แบบเนี่ยไม่ได้แบบพันจนแบบ เป็นก้อนเลยนะครับไม่ใช่นะครับใช้แค่ติดตะขอเท่านั้นเองนะครับ อ่ะลุย ช็อตแต่ละช็อตที่ผมถ่ายทำนะครับแทบจะไม่ได้ตัดต่อเลยนะครับเพราะว่ามัน กินจัดกินเร็วมากนะครับ ที่อื่นน่ะ หมายอื่นน่ะ กว่าจะปลาจะกินนะครับมันนานผมก็เลยตัดต่อนะครับ เนี่ยดู เอากินทำไมห้าขวบ ท่านว่าอ่ะ <laughs> นั่น นี่นะแทบจะไม่ได้ตัดต่อเลยนะครับ แทบจะไม่ต้องรอเลยนะครับ ลงปุ๊บนับหนึ่งถึงสิบใส่เลย อ่ะดูนะครับไอ้นี่เหยื่อเก่านะครับที่ผม วัดขึ้นมาเมื่อกี้นี้นะเป็นเหยื่อเก่าเลยนะครับไม่ได้เติมใหม่นะครับนี่ ลองดูว่ามันจะกินไหมนะครับ ไม่ได้ตัดต่อนะครับ นะไม่ได้ตัดต่อเลยนะโอเคลองดู ว่ามันจะจัดแค่ไหน นะอ่านี่เหยื่อเก่านะครับ ไม่ได้ปั่นเพิ่มนะไม่ได้ใส่เพิ่มเลย ดูฮะ มันจะกินไหม อาจจะต้องรอหน่อย นี่เอาละ เหยื่อเก่าก็กินเห็นไหม <laughs> แค่ติดตะขอดูประสิทธิภาพมันร้ายกาจแค่ไหนห้าวย่องอ่ะ นี่ก็เอาไปแค่แตะแตะแตะนะครับ เอาไปแตะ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 เฉยๆไม่ได้ปั่นเพิ่มนะไม่ได้ใส่เพิ่มด้วยเอาไปแตะแตะแตะเฉยๆนะลองดู จะกินไหม กินดุมาก เหมือนใจอดใจอยาก เอาไปแตะแตะแตะเลยครับ แทบจะไม่ต้องเปลืองเหยื่อเลยนะครับ นะ ลองดู โอ้ยฝนก็ตกมากครับ ผมกับกลางไม่ได้บุมีขา มันต้องไปเอาไม้ไผ่มาทำขามันนะครับซึ่งบ่มีเวลาแล้ว นะครับก็เลยยืนตากฝนแบบนี้แหละครับพี่น้องครับ นะบางตัวก็ได้รอหน่อยนะ นี่ผมบอกคือจังเมื่อกี้ครับ กินเอากินเอาวัดเอาวัดเอาเลยครับ สงสัยหูโตมั้งครับ <laughs> นี่นะครับถุงอ่อย ถุงอ่อยผมอยู่นี่ นี่ครับ อ่อยไว้ตรงนี้ นะโครงไก่กับเลือดหมู อ่ะโอเค บ่กินครับเยอะนี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยกินอยู่โอ้ย มันจะดึงคืนกินมาท่านหาขวาเอ้ย <laughs> อ่าสำหรับมือใหม่นะครับ สงสัยว่า จังหวะวัดปลาน่ะวัดยังไงดูอาการยังไงถึงจะวัดปลาได้ นะครับ ก็เอาเป็นว่าตะกั่วไหลหนึ่งสองวัด นะครับหนึ่งสองวัด หรือจะนานกว่านี้ก็ได้ นะครับเนาะ นะดูนะครับ ดูนะครับดูจังหวะตะกั่วไหลนะครับ เนี่ยส่งไปปุ๊บตะกั่วถึงพื้นแล้วเราทำสายให้ตึง นะทำสายให้ตึงนะครับ นะดูจังหวะปลากิน มันจะรู้สึกที่ปลายคันเซนปลายคันนะครับ มือที่เราจับคันเบ็ดเนี่ยเราจะรู้ว่าปลากินเพราะมันตอดนะถ้าตะกั่วไหลไปเนี่ย หนึ่งสองตับเลยนะครับ เดี๋ยวรอก่อนนะครับ บางทีต้องรอหน่อย หนึ่งสองปักเนี่ยครับ นะครับนับหนึ่งสองสามปักเลย นะโอ้ยอ้วนอ้วนตัวนี้อ้วนโอ้เนี่ยครับอย่างอ้วนเลย แต่ผมอ้วนอ้วนกว่า <laughs> เนี่ยครับโอ้โหดูนะเนี่ยครับเกือบเท่าแขนโอ้โห สุดจัดสุดจัดไม้นี้กินจัดเหมือนไปโกรธใครมาไปอดไปอยากมาจากไหน ถ้าบางทีมันกินเร็วมันดึงเร็วนะสามารถวัดได้เลยนะครับไม่ต้องหนึ่งสองสามนะครับ มันลากไปสับเลยนะครับ ไม่ต้องรอถ้าลากวืบตุ๊บเลย อ่า นะไม่ต้องไม่จำเป็นต้องหนึ่งสองสามนะครับแต่ก็ในบางกรณีนะครับ ถ้ามันลากค่อยๆลากไปอ่ะนับได้เลย แต่ถ้ามันจูบลงไปเนี่ย วัดได้เลยครับไม่ต้องหนึ่งสองสามนะครับ นั่นแสดงว่ามันกลืนละ คาบจนกลืนเลยฮะ โดนอุ้ย ลากเข้าน้ำเชี่ยวเลย อ่าเริ่มบอกไปนะครับใช้ตะกั่วสิบกรัมเองนะครับนะฮะเราไม่ต้องไปหย่อนตรงน้ำเชี่ยวนะครับ หย่อนตรงเนี่ยครับ หัวสามเหลี่ยมเนี่ยครับสามเหลี่ยมนี้นะครับหย่อนลงตรงนี้นะน้ำจะวนตรงนี้นะครับ โดนไม่โดนโอ้โห
โอ้พระเจ้าจอร์จ
กินแบบเซียนมากปลา โดนโดน มีตัวต้องโดนไม่ มามายาวๆรัวๆอืมช่วงค่ำมานี่เริ่มเริ่มอ่ากินอืดนะครับ กินซ่าขึ้นนะครับเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าเป็นหยังนะครับเนาะหรือมันลอกขึ้นอีกช่วงนึงบ่ครับ แต่ว่ากินจัดมากเลยช่วงก่อนนั่นนะ ช่วงก่อนที่จะทายถ้ำครับกินจัดมาก นะครับเนาะ เวลาใกล้จะหมดแล้ว <laughs> เฮ้ยเนาะ ปล่อยเลือดลงไปเรื่อยๆก็ยังหายครับ สงสัยมันมันล่อเวลาล่อช่วงครับสงสัยกินรอบคำ นะ น้ำแบบนี้ ผมว่าบ่มีหายหรอกครับป่ามันคงจะถอยถอยไปสักระยะหนึ่ง คงจะล่อเวลาขึ้นไหมครับ ต้องปล่อยเลือดครับ เอาเลือดหดหดขั้นเบ็ดเจ้าของป่ะเนี่ย <laughs> เอา ไหนมึง มันหายไปไหน อืมอุ้ย กินอยู่ครับแต่ว่าบ่โดนครับ ฝนกระนำซัมเมอร์เซลลงมาตลอดครับ ไม่มีหยุดเลยฝน ป่ามาหายช่วงหัวค่ำครับ ตอนนี้จะทุ่มแล้วนะครับผมต้องกลับบ้านทุ่มหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะไปแต่งตัวแล้วก็เข้างานครับ โอ้ยกะว่าจะให้มันกิน เรื่อยๆเรื่อยๆมันบ่เป็นอย่างที่ใจคิดครับแต่ว่าก็ได้มาหลายแล้วครับ <laughs> ได้หลายเติบแล้ว เอาลองมึงจะพักครับ จะกินบ่กินนะครับเนาะ มาอยู่มาอยู่ มาอยู่ อีมาอยู่มาอยู่จะคำแล้วพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังไหนเนาะผมมีเวลาถ่ายทำต่อ <laughs> เฮ้ย เนาะ หายเป็นพักๆนะครับมันก็อย่างเงี้ยครับธรรมดา นะมีหายมีมานะครับเดี๋ยวต้องรอเวลาให้มันขึ้นนะจังหน่อยนะครับเนาะเวลาหมดไม่เวลาครับพี่น้องครับโอ้เสียดาย อ่ะเดี๋ยวเบิ่งผลรวมนะครับเนาะ นี่อ่ะ เออพี่น้องเอ้ย ได้อยู่ดอกสี่หาโล ว้า โอ้หลายเติบหลายเติบพี่น้องเอ้ย เล็กมีใหญ่มีนะครับ ได้อยู่ประมาณสักสี่โลสี่โลกว่าห้าเกือบห้าอยู่ นะ โอเค โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันไหมค่อยว่ากันไหม ย่ามมาขึ้นบัดหามีเวลามาตกอีกนะครับเนาะเดี๋ยวจะว่ากันไหมครับพี่น้องครับโอ้สุดยอดสุดยอดโอเคครับพี่น้องครับที่นี่คลิปสั้นๆนะครับเนาะเอาเป็นว่ามาให้พี่น้องได้รับชมผลงานบ้างนะครับแล้วก็บอกวิธีการปลาดึงนะครับจังหวะการวัดปลาดึงปลานะครับสำหรับน้องๆเพื่อนๆพี่ๆน้าๆมือใหม่นะครับเนาะถ้าที่เป็นแล้วก็ ข้ามได้ไม่เป็นไรนะครับแต่ คนที่มือใหม่อยู่เนี่ยเขาอาจจะยังไม่รู้ว่าวิธีวัดปลาดูยังไงปลากินมันเป็นยังไงวัดช่วงไหนจังหวะไหนนะครับเนาะเอาโอเคเอาที่เป็นสั้นเอาความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากนะครับเนาะแล้วก็หมายดีๆเด็ดนะครับปลากินโอ้โหล้นหลามเลยทีเดียวนะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเหยื่อห้าวยอกนะครับเนาะกระปุกละแปดสิบบาทนะครับสั่งเข้ามาเดี๋ยวผมจัดส่งให้นะครับกี่กระปุกก็ได้นะครับส่งให้หมดนะครับเนาะอ่ะโอเคคลิปนี้ยังไงก็ฝากแชร์ฝากไลค์ฝาก subscribe ช่องรอกลั่นของผมด้วยแล้วกันนะครับผมแมตช์หน้าเจอกันที่ไหนเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผมแมตช์นี้ลำลากันไปก่อนแล้วกันนะครับผม ออกหมายทุกครั้งขอให้ทุกท่านรอกลั่นคันโก่งทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ See you how ยอก